นี่หลังจากเฮาเคลียร์ไปเคลียร์มานะคะ นี่คือผลงานของเรานะคะ เคลียร์ เคลียร์จนเมื่อยนะคะ เออ เก็บยากเก็บซ่าเนาะ เพื่อสิได้
มันก็ไข่
เห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดไข่นะคะ ตัวนี้เห็ด เห็ดข้าวแป้งบ่
อืม
เห็ดข้าวแป้งเลย หรือเห็ดหยัง เห็ดดิน
ข้าวแป้งเห็ดดินเห็ดขาว
ชื่อมันจักชื่อหยังดอก
มันว่าไปแกงมันแซ่บก็บอกเขาว่า
แต่ว่าเพิ่นว่าแกงแล้วมันหอมนะคะ หอม หอมกลิ่นแบบกลิ่นขี้ดิน กลิ่นขี้ดิน หอมหอม ผลงานของเฮานะคะ